พบกับช่วงสุดท้ายเนาะ คือตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ให้นะครับ ลิงก์ก็จะเป็นของ โบรก OANDA ของของญี่ปุ่นนะครับ คือมันจะมีฝั่งที่เป็นภาษาอังกฤษกับที่เป็นภาษาญี่ปุ่น มันจะมีโซนที่เป็นภาษาญี่ปุ่นที่มันไม่มีในภาษาอังกฤษคือพวกแบบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่าพวก ดับเบิลยู ที ไอ อะไรต่างๆเนี่ยเนาะนะครับ ที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเป็นที่เป็นภาษาอังกฤษเลยมันก็จะง่ายนะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นค่าเงินหลักนะ มีตั้งแต่เงินนะครับ ทองนะครับ แต่เงินกับทองอ่ะเรื่องเอ่อราคาเนี่ยอาจจะจะมองยากนิดนึงนะครับ ลองดูนะจะทองเอ้ยเงินเนี่ยดูไม่ได้เลยแต่ทองพอพอดูสังเกตได้อยู่เนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมี cursor ไว้เลื่อนด้านล่างนะครับสิ่งที่เราทำสมมติผมเลื่อนลงมาเนาะก็โดยปกติที่เว็บมันบอกก็คือ จะเป็นถ้าดูใน real time จริงมันจะขยับแล้วก็ refresh ใหม่ทุกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับเราก็อาจจะต้องนี่เป็นวันที่เนาะเป็นช่วงเวลานะครับ แต่พอมาดูย้อนหลังอาจจะได้ดูได้หลักทีละชั่วโมงนะครับเนาะว่าเหตุการณ์ตอนวันนี้มันมันเป็นยังไง ก็อาจจะต้องไปดูเทียบกับกราฟนะครับ คือโดยปกติถ้าผมดูผมจะดูเอาไว้เล่น pullback ซะมากกว่า pullback หมายความว่าณ position ที่อย่างอย่างทองเนี่ยผมเริ่มมาถึงตรงนี้แหละนะครับ คือ price จริงตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ถ้าไม่มองแท่งเทียนเลยเนี่ยก็คือ ราคาเมื่อวานก่อนมันมันเหมือนมันอยู่สูงกว่านี้มันกำลังร่วงลงมาหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยจะพบว่าผู้เล่นฝั่งที่เดือดร้อนก็คือฝั่ง sell เนี่ยเริ่มเดือดร้อนหนักนะครับ คือถ้าผมจะไม่ผิดกราฟมัน rebound ลงมาแล้วก็ดีดกลับไปคืนนะครับเพราะฉะนั้นพวกที่เข้า sell ทีหลังเนี่ย position ตั้งแต่ตรงเนี้ยหนึ่งเก้าสามสองขึ้นไปเนี่ยก็เป็นครับเดือดร้อนนะติดลบ ซึ่งฝั่ง buy ก็ติดลบพอกันที่ที่คนที่ไปซื้อ buy มาจากแถวๆหนึ่งเก้าสามแปดมันก็ลงมานะครับเอาดูทิศทางต่อไปนะครับจะพบว่าฝั่ง buy เนี่ยเดือดร้อนหนักกว่าเพราะกราฟมันลงมาหนึ่งเก้าสามสามถ้าฝั่ง sell ก็เดือดร้อนน้อยลงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้กำไรกัน ลงมาอีกจะพบว่าฝั่ง buy นี่หนักเลยครับ เพราะว่า <laughs> ยังมี position คนคนคนที่เอ่อ buy ยังได้กำไรเนี่ยไม่เยอะมากนะครับ ตั้งแต่นู่นเลยครับหนึ่งเก้าศูนย์หกที่ยังได้กำไรอยู่จนมาถึงตอนนี้นะครับ แต่ว่าราคาทิศทางมันกำลังลงนะครับ เทรนมันก็ไปทางนั้นเนาะ นะครับ แล้วราคาก็ลงมาอีกไปที่ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ เพราะว่า position ที่ยังได้กำไรตรงนี้ตอนนี้กลายเป็นขาดทุนไปแล้ว เพราะว่า ออเดอร์ฝั่งขาดทุนของ buy เนี่ย มหาศาล ผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะ พอมาดูฝั่งฝั่ง order flow เนาะ คนที่ buy limit ไว้ราคาที่ลงมาแตะ เข้าทำให้คนที่ order ฝั่ง buy limit เนี่ยดีดโดนดีดเข้ามาเป็นคนขาดทุนนะฮะ จากตรงเนี้ยช่องเนี้ยกลายมาเป็นช่องนี้ เพราะราคามันลงใช่ไหมครับ อย่างที่สองพอราคา ผู้เล่นที่เข้าเป็น buy นะครับ buy limit เนาะซื้อขึ้นเนาะมันก็จะมีการทำ stop loss ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น order ฝั่ง sell stop เนี่ยก็จะเยอะขึ้น นะครับในความหมายคือ พวกนี้ที่หายไปกลับมาเป็นผู้ประสบภัยฝั่งนี้ แล้วก็ออเดอร์ฝั่ง sell ก็จะยิ่งเยอะขึ้น ถ้าเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งราคายิ่งโดนดันลงโดยเจ้าโดยขาใหญ่หรือสถาบันการเงินเนี่ย นะครับ stop loss ของพวก order buy ที่คาอยู่เนี่ยก็จะยิ่งทำงานหนักขึ้น เพราะฉะนั้นราคาก็จะยิ่งโดน manipulate นะครับ โดน induce เอาพูดง่ายๆคือมันตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆและก็เรื่อยๆอ่าผมเลื่อนดู นะครับ แล้วก็ยังมีคนมา buy on dip นะครับ มาซื้อสู้นะครับ ซื้อสู้ ไหวหรือเปล่า นะครับ อ่าหนึ่งเก้าสามสามตอนนี้เริ่มเริ่มรับอยู่แล้ว นะครับ จะเห็นว่าผู้ประสบภัย จากฝั่ง buy ที่แน่น ๆ แบบแน่นมาก นะครับ พบว่า กลายเป็นออเดอร์ฝั่ง sell หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป ที่มาเดือดร้อนแทนนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ แสดงว่าราคาเริ่มดีดขึ้น โดยปกติถ้าผมเล่น pullback เนี่ย ผมจะมองว่า เอ๊ะ เนี่ยสถานการณ์เนี้ยเนี่ยคือกราฟที่ ที่เราอาจจะต้องซื้อ buy on dip ในในจังหวะนี้นะครับ หนึ่งเก้าสามสองเนี่ยก็มีโอกาสที่ ผู้เล่นฝั่ง buy ไม่มีแล้ว คือผมเวลาผมมองเนี่ยผมจะมองว่า ถ้าเราเป็นขาใหญ่เราจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้เนาะ อันที่สองเนี่ยออเดอร์ฝั่ง buy limit มหาศาล ราคาที่ตกลงมาโดนมันก็ดีดกลับ ตกมาโดนก็ดีดกลับ ดีดกลับนะครับ จนเหมือนเหมือนจะ ชนะนะครับออเดอร์ฝั่ง buy ที่เป็นผู้ประสบภัยมากมาย ตอนเนี้ย แทบจะไม่มีแล้ว ถ้าเราเป็นเจ้าจะลากมาทำให้ คนตรงนี้เป็นผู้ประสบภัย คือออเดอร์มันมันน้อยมากแล้วครับผม การลากลงตรงนี้อาจอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะผมลากไปต่อนะสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ เห็นว่าราคาจาก หนึ่งเก้าสามสอง ขึ้นมา หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ แล้วก็ฝั่ง sell ก็มีผู้ประสบภัยมากขึ้นนะครับ มา sell ตอนปลายสายก็เป็น หนึ่งเก้าสามสอง อยู่เนาะ สุดท้ายมันก็ดีดกลับนะครับในชั่วโมงเดียวเนาะ ตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าสามสอง เสร็จปุ๊บ Rebound กลับ pull back ครับ พุ่งไป หกเจ็ดร้อย จุดดีดกลับไป นะครับ ไอ้พวก buy อยู่ จะเป็นผู้ประสบภัยเนี่ยกลายเป็นคนโชคดีนะครับ เป็นกำไรซะแล้ว เนาะ แล้วก็ฝั่ง sell ที่ที่โดนไปก็คือว่าคนที่ไปวางออเดอร์ sell stop ไว้นะครับ มันไม่ sell แล้วครับ ตอนนี้มันดีดขึ้นไป เพราะฉะนั้นพวก sell stop ที่โดนราคาดันมาโดนเนี่ยเขาก็จะกลายมาเป็นเป็นผู้เล่นฝั่งผู้ประสบภัยฝั่ง sell ที่มันเป็นติดลบ เนาะ เพราะฉะนั้นจังหวะเมื่อกี้ก็ win นะครับ เราเล่นแบบ pullback ในสถานการณ์วันหนึ่งหนึ่งอาจจะเข้าได้ ครั้งหนึ่งอาจจะไม่มีเลยนะครับ คือผมก็จะมองว่า เอ๊ะ ราคาตอนนี้มัน มีโอกาส pullback ไหมมาอยู่ point of interest คือจุดที่มันเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญ หรือเปล่านะครับ เนาะอาจจะผมอธิบาย ยู เจ อีกนิดหนึ่งนะครับเนาะ เวลาผมมองผมจะมองแค่ตรงนี้เลยครับว่า เป็นสีฟ้าจนทั้งหมดจนไม่เหลือสีส้ม ฝั่งไหนกันแน่นะครับ ลองมองหากันนะ ผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ว่าใครเป็นผู้ประสบภัยจนไม่จนไม่เหลือคนที่จะเอามาเป็นผู้ประสบภัยได้แล้ว ต้องจินตนาการนะครับตัวเองเป็นเจ้า แล้วก็เราเราจะลากจน ผู้เล่นฝั่งนั้นตายจนไม่เหลือนะครับ อ่ะตอนนี้ฝั่ง buy เนี่ย เป็นผู้ประสบภัยนะ แต่มันก็มีความที่ ฝั่งฝั่ง buy ได้กำไรมันก็ยังอยู่นะครับนี่สภาพเนี่ยอาจจะเป็นแค่ สภาวะ sideway เนาะอาจจะเล่น ค่อนข้างยากนะครับอาจจะเราอาจจะไม่เลือกเล่นนะครับในใน setting ยู เจ เนาะ ผมเปิดไปดูตัวอื่นนะ E E A โอ้ อี เอ นี่น่าจะมี ที่จังหวะที่เราเข้าได้เนาะ โดยปกติผมอาจจะไม่ได้เปิดกราฟคู่นะครับ เพราะว่าเรามองราคาเอา ก็ก็ก็ได้เลยเนาะ คือโดย setting เนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้ามองว่าออเดอร์ตรงนี้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะมีฝั่งออเดอร์ของตัว buy stop หมายความว่าถ้าราคาจากไอ้หนึ่งหกหกเจ็ดเนี่ยขึ้นไปถึงหนึ่งหกแปดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นสูงมากๆนะครับ ก็เป็นจุดจังหวะที่ ถ้าไปมองในกราฟเราจะกลายเป็นแนวรับแนวต้านนั่นแหละครับ แต่ถ้าราคามาถึงจุดจุดนี้ราคาก็มีโอกาสบินขึ้นไป เพราะว่า pending order เนี่ยมันใหญ่มากนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สองจุดเจ็ดเก้านะครับ ส่วนในแง่ของการลงถ้าลงมาแตะตรงบริเวณหนึ่งหก หกห้าเนี่ย ราคาก็มีโอกาสตกลงสูง เพราะว่าชนะฝั่ง buy เอ่อเป็น buy limit อย่างชัดเจนนะครับ ฝั่งเออใช่ครับ <laughs> เป็นฝั่ง buy limit นะครับ ออเดอร์ฝั่ง sell stop ชนะแน่นอน เพราะราคาถ้ามันตกลงมาเนี่ยมันก็มีการรูดลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาดูต่อนะครับ ตอนนี้มันยังไม่โดนเนาะ ว่ามันจะขึ้นมันจะลงนะครับหนึ่งหกหกห้าใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรามาดู ผู้ประสบภัยตอนนี้คือ ดูโดยจากกราฟเนาะก็เป็นฝั่งฝั่ง buy ที่ดู เสียเปรียบกว่านะครับ ขาดทุนมากกว่า ราคาก็มาโดนแล้วจริงๆนะครับหนึ่งหก หกห้าใช่ไหมตอนนี้มันหายไปแล้วฮะ เพราะฉะนั้น ราคาที่มันตกลงไปเนี่ยมันก็ไปโดนบริเวณ sell stop จุดแรกเลย sell stop จุดต่อมาจะโดนหรือเปล่านะครับหนึ่งหกสอง นะครับ น่าจะโดนไปแล้วแล้วมันดีดกลับนะครับ ถ้าไปดูในกราฟอาจจะกลายเป็นตัว V shape นะครับเนี่ย แต่ setting ที่ที่เล่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าถ้าเราเล่น pullback เราต้องรอนะครับรอจนกว่า ออเดอร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝั่ง buy หรือฝั่ง sell เป็นสีฟ้าทั้งหมด นะครับจนไม่เหลือสีส้มนะครับ ผมก็จะมองอย่างนี้แล้วก็ ก็เล่นไปฝั่งนั้นเลยคือหมายความว่า เจ้าเนี่ยลากจน อ่ะถ้าถ้ามองอย่างนี้นะครับก็คือ ลากขึ้นจนแบบออเดอร์ sell เนี่ยไม่ไม่เหลือคน sell ใน ในในตลาดแล้วนะครับเหลือแค่ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ดหก ตรงเนี้ยโดยที่ราคามันก็เกือบมาถึงแล้วนะฮะ ตรงนี้เรามีโอกาสที่จะเล่น sell ได้เพื่อเป็นจังหวะ pullback ที่สวยๆนะครับราคาเชื่อว่าราคาน่าจะตกลงมานะครับหนึ่งจุดหกเจ็ดห้าเนาะขึ้นขึ้นไปจนทำลาย order sell จนจนสิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟ อี เอ เนี่ย มีโอกาสที่จะ ร่วงลงมาคืน นะครับพอดีกราฟมันเป็น ช่วงทำคลิปมันเป็นช่วงวันหยุดผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเรื่อง position คนอาจจะ มีโอกาสที่กราฟจะย่อลงมาก่อน นะครับแล้วก็ อาจจะมาทำฐาน sideway ใหม่แล้วค่อยไปแตะตรงนี้อีกทีต้องมาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ว่าฝั่ง order sell นี่ค่อนข้างชัดนะครับว่าเป็น sell stop ที่ ขนาดใหญ่นะครับถ้าราคาตกลงมาโดนเนี่ยมันมีโอกาสลงลงไปข้างล่างอันที่สองเนี่ยฝั่ง order sell ที่ซื้อไว้เนี่ยผู้ประสบภัยมหาศาล order sell ไม่มีใครได้กำไรเลยในบล็อกโบรก OANDA นะครับขาดทุนย่อยยับทั้งหมด นะครับตรงนี้เป็นการกระทำด้วยขาใหญ่หรือสถาบันการเงินหรือเรียกว่าเจ้าหรือปลาวาฬ อยู่แล้วนะครับ ใครบอกไม่มีผม ไม่ไม่ค่อยเชื่อนะครับ ทิศทางกราฟมันมันก็โชว์อย่างที่ที่เห็นนะ อ่ะต่อมา จี เจ ตัวสุดท้ายเนาะเราลองมาวิเคราะห์กัน จริงๆมันก็ยากนะครับแต่เราก็ค่อยๆดูไปนะ จะเห็นว่าการ pending order เนี่ยราคา มันค่อนข้างจะชนะกันที่ฝั่ง sell นะครับเนาะชัดเจนว่าเป็น sell เอ่อเป็น sell limit ที่ค่อนข้างเยอะ ที่ราคาหนึ่ง หนึ่งแปดสี่เนาะกับราคาใกล้ๆตรงนี้ก็ หนึ่งแปดหนึ่งจุดเจ็ดห้า ที่หนาตัวที่สุดนะครับผมจะมองแค่จุดที่มันหนาอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับส่วนฝั่งนี้เป็น sell stop กระแตะบริเวณหนึ่งแปดหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสหวดลงไปนะครับเอามาดูกันผมคิดว่าตรงนี้เล่นหน้า sell น่าจะ น่าจะ โอเคนะครับกว่าในแง่ของการ pending order เดี๋ยวมาดู order flow กันนะว่ามันจะ flow ไปทางไหนเนาะ หนึ่งแปดหนึ่งจุดหกก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ sideway อยู่ อ่าตอนนี้ราคาเริ่มตกแล้วนะครับจากจุดหกลงมาจุดห้าเนาะลงมาประมาณสิบ pip หนึ่งร้อยจุดเอาลงมาประมาณสามร้อย pip ละ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าออเดอร์ฝั่ง buy เริ่มขาดทุนนะครับส่วนฝั่ง sell ก็โอเคแหละเขาก็ยังขาดทุนกันเยอะอยู่ ตัว จี เจ มันขึ้นมาเยอะครับช่วงนั้น อ่าตอนนี้เริ่มสูสีแล้วใช่ไหมครับผมว่าอาจจะเข้า sideway สักระยะดูดูออเดอร์ทั้งสี่ quadrant ทั้งสองทั้งสองข้างซ้ายขวามันดูไม่ได้แตกต่างกัน พอเริ่มมาอีกก็ยังดูเท่าๆกัน ครับอาจอยู่ทรงนี้สักพักนะครับจนกว่าจะเลิกทางเนาะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังอยู่ทรงๆเดิม นะครับก็ยังอยู่ที่เดิม ผมเลื่อนต่อนะ อ่าตรงนี้จะพบว่าเอ๊ะ buy มันดูผู้ประสบภัยเริ่มเริ่มมากขึ้นนะครับ อันที่สอง order sell เนี่ย ที่ที่เอ่อที่เป็นตั้ง order sell stop เนี่ยค่อนข้างเยอะกว่า buy stop นะครับแต่ต้องมาลุ้นกันว่า จังหวะที่แตะในความจริงก็สูสีกันนะ ศูนย์จุดหก ใช่ไหมครับแต่ความหนาตัวเนี่ยผมยังมองว่าเอ๊ะฝั่ง ลองลองดู flow นะฮะฝั่งไหนมันเยอะกว่ากันตอนแรกคนเล่น buy ดูหนากว่าฝั่ง sell เนาะพอผมเลื่อนมานะ อ่า โอเค นะครับ ความจริงราคาตรงนี้ยังเป็นแค่ช่วง sideway อยู่เนาะแล้วก็ sell ที่ตอนนี้ sell กลายเป็นผู้ประสบภัยมากกว่า ยังไม่ชัดนะครับเดี๋ยวคงต้องรอให้ ถึงจุดที่มันจะ pull back จริงๆเราค่อยไปเล่น อ่ะตอนนี้เริ่มเริ่มแล้วนะครับเหตุการณ์ก็คือว่ามันตกลงมาแรงมากจนฝั่ง buy เนี่ย เป็นขาดทุนเยอะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเราควรอยู่ฝั่ง sell มากกว่าถูกไหมครับ นี่ลงมาเกือบ หนึ่งพัน จุดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เข้า buy ติดลบหนักแต่มันยังเหลือ position ตรงนี้อยู่บ้างประมาณสัก เอ่อสองร้อยกว่าจุดนะครับมันอาจจะลงมาโดนนะครับเราดู ไม่โดนละเห็นไหมครับคือจังหวะแบบเนี้ยที่ที่มันเหลือ ผู้เล่นฝั่งนั้นเหลือปริมาณเล็กๆน้อยๆเงี้ยมีโอกาส pull back แบบสูงมากๆนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ การที่จะลากให้ราคาลงมาเพื่อให้ฝั่ง order buy ให้มันติดลบเพื่อเจ้าที่จะได้ได้เงินเพิ่มเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะหมดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ราคาจะ pull back เด้งกลับไปคืน ตอนนี้เด้งไปสามร้อยจุดนะครับ ก็เด้งไปประมาณห้าหกร้อยแล้วตอนนี้ นะครับ คือโดยหลักการคิดเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ แต่มันจะเป็น dynamic ก็อาจจะต้องมาเข้าดูในเว็บไซต์ แล้วก็ต้องเปิดดูอีกครับว่ามัน สถานการณ์ของ flow order มันทิศทางไปทางไหน แล้วก็ต้องมาตัดสินใจ ร่วมกับดูแนวรับแนวต้านเรื่อง เอส เอ็ม ซี อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้าคมๆด้วย คิว เอ็ม แอล pattern อีกทีนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ มีอะไรไม่สงสัยก็เออยังยังไม่เข้าใจหรือสงสัยก็ถามมาได้ใน inbox นะครับ ขอบคุณครับ